มานะครับนำมาลงกล้องกันนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่บุญเนื้อเมฆพัตรนะพี่ หรือนะครับเนาะพระปิดตาเข่าตุ่มท่านนั่นแหละนะครับ นะครับดูนะครับการเซตตัวของเมฆพัตรนะครับแล้วก็ดูนะครับเห็นไหมครับ ตรงมือนะครับเห็นไหมครับจะเป็นเหมือนที่สอ2 ปีครับแยกตัวนะครับมันไม่ดำด้านนะครับดำด้านนั่น ดำด้านทั้งองค์นะครับนั่นนะครับเมฆพัตรใหม่นะครับอันนี้เมฆพัตรเก่านะครับยุบตัวเซตตัวนะครับ นี่ นะครับเมฆพัตรนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับ พระหล่อโบราณนะครับนะมันไม่ได้คมชัดอะไรนะครับนะพี่การหลอมการโลหะอะไรมันไม่ได้แบบ นะครับมันไม่ได้พาพัมนะครับ นี่นะครับผมนะ ก็นะครับองค์ที่สองนะครับเห็นไหมครับก็ดูตรงมือเห็นไหมครับเนาะ เหมือนที่ซอ2 บีนะครับมันไม่ดำด้านตรงเขาตรงเขาเห็นไหมครับ นะครับมันจะมีวันนะเดียวกันนะครับ เมฆพัตรนะครับนะครับมันใช้ดูได้นะครับ ทุกเมฆพัตรนั่นแหละพี่นะครับ เห็นไหมครับ นะดูตรงมือนะครับดูตรงเขานะครับ การแยกตัวกันนะครับนะเหมือนที่ซอ2 บีนะครับ นะครับเมฆพัตรนะครับเนาะ รุ่นลายเขารุ่นราวเขายุคเดียวกันนะครับมันดูได้หมดนะครับ เหมือนเนื้อผงนะครับเนื้อผงก็เหมือนกัน นะครับหลวงปู่ปั้นหลวงปู่ภูเขาถึงให้ไล่ อายุไงครับนะครับหลวงปู่ปั้นหลวงปู่ภูหลวงปู่อ้นนะครับถ้าเก่ากว่านั้นก็สมเด็จโตแหละนะครับเห็นไหมครับมันสูตรเดียวกันครับ นะครับเหมือนนะครับเหมือนหลวงพ่อกวยเนาะหลวงปู่โต๊ะเห็นไหมครับเนื้อผงน้ำมันเหมือนกันนะครับมันจะคล้ายๆกันนะครับผมนะใช้ดูได้เหมือนกันครับปลั๊กนะครับนะหลวงปู่สุขนะครับ หลวงปู่สุขปากคลองปู่เอี่ยมวัดหนังพ่อเนียมวัดน้อยนะครับที่ลงรักนะครับหลวงปู่บุญนะครับเกจิยุคเดียวกันนะ ลัก ก็มีวันนะเหมือนกันนะครับ ใช้ดูกันได้ครับนะครับมันไม่จำเป็นว่าเฮ้ย หลวงปู่สุขต้องรักนี้นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรักนี้ไม่ใช่ครับนะครับ ดูแค่นะครับการถักเชือกนะครับต่างกันเท่านั้นเอง นะครับพี่นะครับมันคือนะครับหลักการเรียนรู้นะครับมันไม่ใช่ความเชื่อนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ